ประวัติคติธรรมปฏิปทา พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เสนอ ตอนที่เก้า พรรษาที่สองถึงหก ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง จำพรรษาที่วัดสุทธจินดา ตำบลโพกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โกนุหาโซจิมานันโด นิจจังปัจฉลิเตสติ อันทการเรนะโอนัตถา ปฏิปังนคเวสถะ ก็โลกสันนิวาสนี้ เต็มไปด้วยฟืนด้วยไฟ ที่กิเลสก่อขึ้นมาเผาสัตวโลกให้รุ่มร้อน อยู่ทุกภพทุกชาติ ทุกแห่งทุกหนตำบลหมู่บ้าน ไม่ว่าในน้ำบนบก สัตว์มีที่ไหนกองทุกข์ก็มีที่นั่น แล้วทำไมมาเพลิดเพลินมาหัวเราะกันอยู่ ทำไมจึงไม่เสาะแสวงหาที่พึ่ง เมื่อแปลออกมาจากธรรมบทนี้ ท่านปลูกสัตว์ทั้งหลาย เพลินกันหาอะไร ดินเป็นดิน น้ำเป็นน้ำ ลมเป็นลม ไฟเป็นไฟ มาตั้งแต่ดั้งเดิม แม้ในตัวของเรานี้ก็คือธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ ตื่นมันอะไร ดินก็รู้ว่าดิน เหยียบย่างไปก็มีแต่ดิน เท้าที่เหยียบลงไปก็เป็นดินแน่ นั่งอยู่เวลานี้ก็เป็นดินเป็นน้ำ มันก็เหมือนขี้โคลนที่ผสมด้วยน้ำแฉะๆนั่นแหละ ในตัวของเรานี้เต็มไปด้วยธาตุนี้ ส่วนแข็งๆก็พวกเนื้อหนังเอ็นกระดูกเหล่านี้ก็เป็นธาตุดิน น้ำที่ซึมซาบอยู่ในสกลกายนี้ก็เป็นธาตุน้ำ มันก็เหมือนกับเราเอาขี้โคลนเหลวๆขึ้นมาปั้นเป็นสัตว์ เป็นบุคคล ก็มาตื่นขี้โคลนเหลวๆนั้นว่าเป็นสัตว์เป็นคน ไม่ละอายตัวบ้างเหรอ คิดอย่างนี้สิ นักปฏิบัติขี้โคลนเหลวๆแท้ๆหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้เล่าประวัติของท่านในตอนนี้เอาไว้ว่า ในทางด้านปริยัติธรรม เรามีพระราชกวี ภายหลังท่านดำรงตำแหน่งเป็นสมเด็จพระมหาวีระวงศ์พิมพ์ธรรมทโร สอนทางด้านปริยัติที่วัดสุทธจินดาโคราชท่านเป็นพระนักเสียสละไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัว เราอยู่กุฏิเดียวกับท่านเป็นผู้ดูแลของทุกสิ่งทุกอย่างของท่านเป็นผู้สั่งจับสั่งจ่ายสั่งเก็บอะไรอะไรทั้งหมด เพราะฉะนั้นจึงรู้จักท่านได้ดีท่านมีเท่าไหร่ให้หมดท่านเด่นมากในทางเป็นนักเสียสละ พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเป็นองค์ที่หนึ่ง ท่านเป็นองค์ที่สองที่นั่งอยู่ในหัวใจของเรา นอกนั้นเราไม่ได้ประมาท เราไม่ค่อยได้สนิทสนมกับท่านนักจึงไม่ค่อยรู้ แต่สำหรับพระราชกวี สมเด็จพระมหาวีระวงศ์พิมพ์ธรรมทโรนี้ เราอยู่กับท่านเวลาเรียนหนังสือท่านเป็นผู้สอนฝ่ายบาลีให้กับเรา ขณะที่เรียนหนังสืออยู่ถ้าเราทราบว่ามีพระกรรมฐานท่านมาอยู่ในวัดหรือมาอยู่ที่ไหนๆเราจะต้องเข้าไปหาท่านจนได้ เวลาฟังพระกรรมฐานรู้สึกว่าธรรมะมันกล่อมใจเคลิ้มไปเลย เราจะเป็นนิสัยอย่างนั้น เรามาอยู่วัดสุทธจินดาโคราชตั้งห้าปีเต็มเรียนหนังสืออยู่ที่นี่ก็เรียนออกปฏิบัติกรรมฐานไปทางเขาใหญ่ ป่าเขาทางอำเภอปักธงชัยที่ไหนไปทั้งนั้นไปเที่ยวภาวนาเวลาว่างคือเวลาหยุดโรงเรียน พี่น้องชาวโคราชเลี้ยงมาเป็นเวลาห้าปี หากไม่ได้ขบไม่ได้ฉันอาหารอะไรเลย ในห้าปีนี้อย่าว่าแต่เนื้อหนังเลยกระดูกก็ไม่มีเหลือ ในสมัยที่เรียนหนังสือได้เขียนจดหมายมาขอเงินโยมแม่เพื่อซื้อหนังสือเรียน โยมแม่จะมอบให้ครูชารีเป็นคนส่งเงินให้เราตลอด เงินที่ขอพ่อแม่มานี้เราเห็นคุณค่าอย่างยิ่งนำไปซื้อหนังสือทุกบททุกบาททุกสตางค์ใช้เฉพาะเรื่องของส่วนตัวไม่ขอท่านทีละมากๆเราก็ประหยัดของเราเหมือนกันคือเห็นอกพ่ออกแม่เพราะขอมาทีไรส่งปุ๊บไปเลยไม่มีอิดไม่มีเอื้อนขอเท่าไหร่ให้ไปทันทีทันที เรื่องเงินนี้เราจึงไม่จ่ายทางอื่นเลย นี่พูดถึงเรื่องเรียนหนังสือขอเงินจากทางบ้านไปเรียนเพราะเราเรียนหลายสำนักออกจากสำนักนี้ไปสำนักนั้น ออกจากสำนักนั้นไปสำนักนั้นมันถึงได้รู้ได้เห็นทางด้านปริยัติทั่วถึง วัดใหญ่วัดน้อยวัดราชวัดหลวงไปหมดเลย ทีนี้เวลามันผ่านมาหมดแล้วก็พูดได้ตามที่รู้ที่เห็น พอหยุดจากการศึกษาเล่าเรียนก็เลิกขอเงินพ่อแม่เลย ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ไม่เคยขอเงินแม่แม้สตางค์แดงเดียว ในระยะที่เราอยู่ที่วัดสุทธจินดาโคราชก็มีพระป่ากรรมฐานเช่นวัดป่าสารวันวัดป่าสัทธารวมเป็นต้น พอวันไหนว่างจากการเรียนหนังสือ เราจะไปฟังเทศน์ท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม ที่วัดป่าสารวันท่านจึงพบเราบ่อยเราก็ไปตามประสาของเราที่นิสัยชอบภาวนา ท่านพระอาจารย์สิงห์ยังชมให้พระฟังว่า พระหนุ่มองค์นี้สำคัญมากนะ นั่งภาวนาเหมือนหัวต่อเพราะเราไปฟังเทศน์ของท่านตลอด ตอนนั้น เราภาวนายังไม่เป็นยังไม่ทราบว่าท่านเทศน์มีบทหนักบทเบาขนาดไหน เรื่องวิถีจิตที่ท่านแสดงนั้นเราก็ยังไม่เคยได้ยินมาก่อน ไปวัดนั้นวัดนี้เขาก็ทราบว่าเป็นวัดกรรมฐานแต่เราบอกว่าไปดูหนังสือ ความจริงไปดูหนังสือใหญ่คือภาวนาไม่ให้ใครทราบมันหากเป็นอยู่ลึกๆถ้าหากพูดออกมาหมู่เพื่อนขัดทันทีจึงไม่พูดเฉยดีกว่าเขาเป็นลิงเราก็เป็นลิงเขาเป็นอะไรก็เป็นไปกับเขา คำว่าลิงข้างด้านปริยัตินั้นคือ กิริยาหยอกเล่นกันธรรมดา แต่ไม่ให้ผิดจากหลักธรรมหลักวินัย เราเรียนหนังสืออยู่ใครมาดูถูกพระกรรมฐานไม่ได้นะแต่ก็มีน้อยมากที่ปริยัติจะดูถูกพระกรรมฐาน ถ้าเขาพูดออกมาในเชิงดูถูกอะไรอะไรเอาแล้วเรารักกรรมฐานรักอย่างนั้นแต่ส่วนมากท่านชมเชยท่านปฏิบัติได้เราปฏิบัติไม่ได้แสดงว่ายอมตนชมเชยบางทีไปแอบเดินจงกรมตอนดึกๆเงียบๆแล้วเพื่อนฝูงก็เดินผ่านมาเจอเข้าถามว่า ท่านบัวทำอะไร เราก็เผลอบอกไปว่าเดินจงกรมโอ้โห จะไปสวรรค์นิพพานเดี๋ยวนี้เหรอเพื่อนคอยกันหน่อยสิคอยกันเสียก่อนเรียนจบแล้วค่อยไปด้วยกันเขาพูดหยอกล้อกันเล่นอย่างนั้นตั้งแต่นั้นมาเข็ดหลาบเวลาเจอกันกลางคืนขณะเรากำลังเดินจงกรมมีพระเพื่อนๆเดินมาถามว่าทำอะไรเดินทำไมโอ้ยผมเดินเปลี่ยนบรรยากาศนั่งดูหนังสือเหนื่อยจึงออกมาเดินเปลี่ยนบรรยากาศซะบ้างเราต้องตอบอย่างนี้จึงจะผ่านไปได้ ทางภาคปฏิบัติละเอียดภาคปริยัติหยาบกว่ากัน หากอยู่ในขอบเขตของหลักธรรมวินัยด้วยกัน เวลาเราเรียนหนังสืออยู่นี้ทำตัวเหมือนไม่เคยภาวนาเงียบเงียบเลย แต่อันหนึ่งมันฝังอยู่ลึกๆไม่จืดไม่จาง มันรักมันสนิทติดใจในเรื่องพระกรรมฐาน เรื่องมรรคเรื่องผล เรื่องพระนิพพานจากธรรมกรรมฐานจากภาวนา หากไม่แสดงต่อใครให้ทราบ และที่วัดป่าสารวันนี้เอง เราได้พบและสนิทสนมกับท่านพระอาจารย์คำดีประภาโส เราก็ได้บอกกับท่านว่าพอจบจากการเรียนตำรับตำราตามคำอธิษฐานแล้วจะออกปฏิบัติเพียงเท่านั้น การเวลาผ่านมาจนกระทั่งไม่ทราบว่ากี่ปีถึงได้มาพบกันกับท่านอีกครั้งท่านพูดด้วยความตื่นเต้นมากว่าโห ท่านมหาผมไม่ลืมนะคำพูดของท่านนั่นน่ะ ทำไมถึงพูดมีความสัตย์ความจริงอย่างนี้ ตอนท่านไปเรียนหนังสืออยู่ที่โคราชได้บอกกับผมไว้ว่าเมื่อเรียนจบตามความมุ่งหมายแล้วจะออกปฏิบัติกรรมฐานก็ปฏิบัติเสียจริงๆตามตัวเองได้ตั้งสัจจะเอาไว้ จากนั้นก็ได้เกี่ยวข้องกับท่านมาโดยตลอด ได้สนทนาธรรมตอนสำคัญกับท่านสุดท้ายท่านก็บอกกับลูกศิษย์ของท่านว่าท่านมหาบัวเป็นอาจารย์ของอาตมาเราสะดุ้งเลยเพราะเราเคารพท่านส่วนธรรมก็ยกไว้เสียก่อนไม่อยากให้ท่านพูดอย่างนั้น หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เล่าถึงกลอนสามอย่างที่ท่านจำฝังใจในใบเรียนไม่รู้จักลืมนั้นว่าสมัยเรียนมีภาษิตคำกลอนสอนใจที่ท่านแสดงไว้ในที่ต่างๆอันไหนดีเราก็ท่องจำจนขึ้นใจไม่เคยลืมเช่น ใบลานมักบังพระธรรม ทองคำมักบังพระพุทธสงฆ์สมมุติมักบังอริยสงฆ์ อันโคควายเลี้ยงไว้ใช้งานไถ เมื่อตายไปเนื้อหนังยังให้ผล วิสัยพาลพาลเพียรเบียดเบียนคน ประพฤติตนเลวร้ายยิ่งกว่าควาย วัดจะดีไม่ใช่ดีเพราะโบสถ์สวยหรือร่ำรวยด้วยทรัพย์อสงไขยแต่วัดดีเพราะพระเณรเก่งเคร่งวินัย ยึดหลักชัยอรหันต์เป็นสันดาน บทกลอนเหล่านั้นได้บ่งบอกความหมายว่าผู้ที่ถือคัมภีร์ใบลานความจดความจำมาเป็นมรรคเป็นผล มันไม่เกิดประโยชน์อะไรธรรมแท้ไม่ใช่ใบลานธรรมแท้ออกมาจากพระทัยของพระพุทธเจ้า ภาคปริยัตินี้เกิดขึ้นมาหลังพระพุทธเจ้านิพพานแล้วตั้งหลายร้อยปี จึงมาจดจารึกเป็นคัมภีร์พระวินัยพระสูตรพระปรมัตถ์ คนเอาทองคำไปปิดพระพุทธรูปก็ตื่นทองที่ปิดกันเสียพระพุทธรูปก็คือองค์ที่หล่อหลอมขึ้นมา ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าคนไม่ได้คิดกัน สงฆ์สมมุติก็อย่างที่เราเห็นเต็มบ้านเต็มเมืองมีแต่หัวโล้นๆคลองผ้าเหลืองจิตใจนั้นเหมือนเปรตเหมือนผีก็มีไปไหนก็โออาฟู่ฟ้าถึงใครเขาตั้งให้เป็นพระสมุใบดีกาพระประหลัดเจ้าฟ้าเจ้าคุณ จนถึงขั้นสมเด็จก็หลงยศจนเป็นบ้าไปเลยนี่มันทำให้คนเสียอย่างนั้นลืมธรรมในหลักธรรมชาติที่ท่านบรรลุ ที่ท่านสำเร็จพระโสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์นี่คือพระอริยสงฆ์ ไม่สนใจปฏิบัติก่อแต่คัมภีร์เป็นหนอนแท้กระดาษมีแต่เรียนความยุ่งเหยิงวุ่นวายกลับมากกว่าเขาเสียอีกผู้เรียนมากๆนั้นแลเรียนแล้วไม่สนใจประพฤติปฏิบัติมีแต่ลมๆแล้งๆมันก็ได้แต่ความจำไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ความหมายในข้อที่สองนั้นท่านกล่าวไว้ว่าคนเลวก็เป็นอย่างนั้นน่ะ ถ้าจิตใจเลวร้ายมันจะแซงควาย และความหมายในข้อที่สามนั้นก็คือสร้างวัดด้วยอิฐหินปูนทรายสู้สร้างด้วยหัวใจสร้างด้วยศีลสมาธิปัญญาไม่ได้ใครได้เห็นพระอรหันต์ก็เป็นมงคลอันสูงสุด